อันนา มูนาสร้างตำนานทะลุชิงเจอแชมป์โลก บาส ปอป้อไม่พลาดลุ้นแชมป์แบดไฟนอลสมัย 3 ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ การแข่งขันแบดมินตันทัวร์นาเมนต์ใหญ่ครับรายการ HSBC BWF World Tour Final 2022 นะครับ ซึ่งมีเงินรางวัลสูงที่สุด คือ 1,500,000 เหรียญสหรัฐหรือประมาณ 54 ล้านบาทไทยนะครับแข่งกันที่อาคารกีฬานิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติกรุงเทพมหานครนะครับ โดยเมื่อวันเสาร์ที่ 10 ธันวาคมที่ผ่านมาเป็นเกมรอบรองชนะเลิศนะครับ ประเภทหญิงคู่ครับอันนา นันทการเอี่ยมสะอาดและก็มูนาเบญญาภาเอี่ยมสะอาดนะครับคู่มือวางอันดับ 3 ของรายการและคู่มืออันดับ 13 ของโลกจากไทยนะครับ สามารถย้ำแค้นเอาชนะจองนะอึนกับคิมฮเยจองคู่มือวางอันดับ 1 ของรายการและคู่มือ 5 ของโลกจากเกาหลีใต้ไปได้ 2-0 เกมนะครับ 22-20 และก็ 21-15 ทำให้นันทการกับเบญญาภาผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับไปพบกับเฉินยิงเฉินกับเจียยี่ฟานครับคู่มือวางอันดับ 4 ของรายการและคู่มือ 1 ของโลกจากจีนเจ้าของแชมป์โลก 3 สมัยในปี 2017 2021 และก็ 2022 นะครับ นันทการกับเบญญาภาครับยังสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักกีฬาประเภทหญิงคู่คู่แรกของไทยที่ทำผลงานผ่านเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จในรายการ Super Series Final หรือว่ารายการ World Tour Final นะครับ โดยสถิติการพบกันของคู่ชิงชนะเลิศครับนันทการกับเบญญาภาที่จะพบกับเฉินยิงเฉินกับเจียยี่ฟานเจ้าของแชมป์โลก3สมัย ทั้งคู่เนี่ยเคยพบกันก่อนหน้านี้มาเพียงครั้งเดียวครับในศึกมาเลเซียโอเพ่นคู่ของไทยเนี่ยเอาชนะคู่ของเฉินยิงเฉินกับเจียยี่ฟานมาได้ครับ 2-0 เกม
ค่ะก็วันนี้หนูก็กดดันแล้วก็เครียดนิดหน่อยค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเมื่อวานเราชนะเขามาค่ะ แต้มขาดด้วย แล้ววันนี้เราก็ ยังตอนแรกเรายังไม่รู้ค่ะว่าเขาจะแก้เกมเรามายังไง แต่เรามาดูเอาหน้างาน แล้วก็อิงจากรูปแบบการตีเมื่อวานค่ะ พอวันนี้เขาเปลี่ยนเป็นไม่ให้เราบุกให้เราบุกน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ปรับเปลี่ยนการตีเป็นแบบคุมสี่มุมหน้า แล้วก็ตีไม่เสียแทนค่ะ ก็ เป็น เหนือความคาดหมายค่ะค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ ที่พรุ่งนี้จะเข้าไปชิงกับมือหนึ่งของโลกค่ะ
หนูว่าตีไปพรุ่งนี้ตีไปทีละรอบแล้วก็มีความ
พรุ่งนี้
ตีไปทีละแต้มแล้วก็มีความสุขไปกับการตี
ในพรุ่งนี้
ให้สนุกดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะไม่กดดันตัวเองค่ะ
ค่ะก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะ ที่มาเชียร์พวกเราที่สนามกีฬาแห่งชาตินิมิบุตรค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่ให้กำลังใจเราผ่านทาง True Vision แล้วก็ True for You ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปดูประเภทคู่ผสมรอบรองชนะเลิศกันบ้างนะครับบาส dechapol puavaranukroh กับปอป้อ sapsiree taerattanachai นะครับแชมป์เก่า 2 สมัยในปี 2020 และ 2021 เป็นคู่มือวางอันดับ 2 ของรายการและก็คู่มือ 1 ของโลกนะครับจากไทย เอาชนะรีนอฟริวาดี้กับพิต้าฮานิตยามันเทรีครับคู่มือวางอันดับ 13 ของโลกจากอินโดนีเซียไปได้แบบหืดขึ้นคอเล็กๆนะครับ 2-1 เกม 24-22 16-21 แล้วก็ 21-14 นะครับทำให้บาสเดชพลกับปอป้อ sapsiree ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับไปพบกับคู่แชมป์โลก3สมัยก็คือเจิ้งซีเว่ยกับหวงหยาเฉียงนะครับคู่มือวางอันดับ 1 ของรายการแล้วก็คู่มือ 3 ของโลกจากจีนนะครับ โดยสถิติการพบกันของคู่ชิงชนะเลิศคู่ผสมนะครับ บาสเดชพลกับปอป้อ sapsiree ก็ก่อนหน้านี้เคยพบกันมา 12 ครั้งครับเป็นทางเจิ้งซีเว่ยกับหวงหยาเฉียงทำผลงานได้ดีกว่าครับชนะไปได้ถึง 10 ครั้ง ซึ่งการพบกันในครั้งล่าสุดที่มาเลเซียโอเพ่นครับ คู่ของจีนก็เอาชนะคู่ของไทยมาได้ 2-0 เกมครับ
แบบเกมวันนี้ก็อึดอัดนิดนึงครับทั้ง3เกมเลยเพราะว่าต่างฝ่ายต่างที่จะบีบข้างหน้าแล้วก็จะไม่โยนลูกพยายาม ให้ลูกขึ้นมาให้เป็นฝ่ายได้บุกครับ ต่างครับเพราะเขาก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าเราเคยเจอกันเขาก็รู้ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรเขาก็ต้องไป มาทำการบ้านเพื่อที่จะมาเจอกับเราครับ
ค่ะก็แท็กติกไว้เดี๋ยวว่ากันค่ะว่าเราจะเล่นในรูปแบบไหน แต่เราก็แค่ว่าเราจะเอาสิ่งที่เราทั้งหมดเนี่ยมาใช้ในวันพรุ่งนี้ให้ได้มากที่สุด แล้วก็เล่นให้สนุกกับเกม
ครับก็ถ้าได้แชมป์ก็คืออยู่ที่ว่าวันนั้นเราได้เอาสิ่งที่ซ้อมมาใช้ได้ดีพอขนาดไหนถ้าวันพรุ่งนี้เราใช้ได้ดีพอก็คิดว่าแชมป์เราก็สามารถเอื้อมถึงได้ครับ
ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะ ที่มาเชียร์พวกเราที่นี่ในวันนี้นะคะ ก็วันนี้เยอะมากก็พรุ่งนี้พวกเราก็จะทำเต็มที่ แล้วก็มีน้องมูนาอันนาด้วยนะคะ ก็ได้ชิงทั้งสองประเทศทั้งคู่ผสมแล้วก็หญิงคู่ก็มาเชียร์กันเยอะๆนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ก็รอบชิงชนะเลิศครับแบดมินตันรายการใหญ่ก็คือ HSBC BWF World Tour Final จะมีนักกีฬาไทยลงแข่งขัน 2 คู่นะครับก็คือประเภทหญิงคู่นันทการกับเบญญาภาเอี่ยมสะอาด แล้วก็คู่ผสมนะครับ บาส dechapol puavaranukroh กับปอป้อ sapsiree taerattanachai ผลการแข่งขันเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่อง My Name is จะมารายงานให้ทราบต่อไปครับ สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ